สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อัศนีครับ
ถ้าตามหมอไม่ตรวจเนอะ
เชี่ย เงียนว่ะ
ทำอาชีพอะไรอะ
ล้อเลียนเทเลอร์ครับ
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับอยู่ทำงานฟรีมันเหนื่อยนะครับ
จี ที เอส มันจะฉายหนังจริงแล้วเนี่ยทำไมยังคิดบทไม่เสร็จ
โทษพี่มีอีเมลพี่เต๋อปะวะ
มึงจะไปทำเหี้ยอะไร
กูจะขอบทจากพี่เต๋อวะ
อีเมลเต๋อซ่ากิ้งก่องแก้ว แอทไทยเมลดอทคอม
นี่คุณโคตรจะซกมกเลยอะ
หมอรู้ได้ไงอะครับ
เห็นหนังหน้าก็รู้แล้วคุณ
เงียนทำไมเนี่ย มึงหยุดกำเดาไหลเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้อง
เงียบเหรอคะ
ครับ
โอเคค่ะ เป็นอะไรมาคะ
เห็บมันขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอ
เอาเป็นว่าหมอขอสี่อย่าง อย่างแรกต้องฉีดวัคซีนให้ครบ
ไอ้ห่าฉีดเข้าที่ตา
สอง ใช้แชมพูกำจัดเห็บให้หมด
ไอ้เหี้ยหมา
สาม ใส่ปลอกคอกำจัดเห็บสามสิบนาที
พี่พี่ ช่วยหน่อยได้ปะ
สี่ หอนก่อนสามทุ่ม
หมอก่อนสามทุ่มอะครับผม
บางทีหมอก็คิดว่าหน้าคุณจะโดนตีนหมอเนี่ย เจอกันเดือนหน้า จ่ายครบด้วยนะ
ถ้าไม่มีเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเลื่อนเลย หมอช็อต
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างเงี้ยล้อเลียนหนังไม่ได้ตังค์หรอพี่
นี่พี่เขียนบทไม่เสร็จเหรอ ตีหิตปะเนี่ยช่วงนี้
ทำงานที่อื่นไหม อดแดกไม่รู้ตัว
เจอกันทีหมอเขาก็ตามทวงเงินตลอดกูก็ไม่ได้ยืมมากมายปะวะ
จ่ายด้วยค่ะ
หรือว่าเขาหม้อกูวะ
แล้วนี่แมนปะ
ถ้าไม่แมนทางการแพทย์แนะนำให้เฉาะหรือไม่เฉาะดีครับ
This is the free one left time.